กลับมาแล้วนะจ๊ะ คือรอบนี้นะครับมาเล่นเกมที่เรียกว่าเผาผลาญเวลามาก คือถ้ายิ่งคุณชนะนะ คุณก็จะยิ่งใช้เวลาในการเล่นน่ะเยอะมากๆอ่ะ มากเลยที่ว่าแบบ หมดเกมนึงอ่ะ เวลามันหายไปครึ่งชั่วโมง คือมันเป็นเกมที่แบบถ้าคุณต้องการชนะ อย่างน้อยต้องใช้เวลาเกือบไม่ต่ำกว่า 20 นาที 25 นาที ต่อให้คุณแพ้ ก็ 20 นาที มันไม่เหมือนเกมอื่นเลยนะ ที่มันจะใช้เวลาแบบ ถ้าแบบบางเกมอะ <coughs> แรงอะมันจะเสียเวลาแค่การเลือกตัวไปก็ประมาณ 4-5 นาทีแล้ว พอเข้าเกมไปปุ๊บบางทีมันไวมากอะ 6-7 นาทีมันทุกอย่างมันจบไวมาก ไม่ 10 นาที 15 นาทีก็เสร็จ รักจะเล่นโหมดนี้ก็คือต้องมีเวลากับมันนิดหนึ่งนะฮะ ผมก็เรียกว่า เล่นๆไปแก้เบื่อวันละตาวันละตาอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาถ้าไม่มีโหมดนี้ก็คือไม่ได้เล่นไม่ต้องเล่นไปทำงานไม่ต้องเล่นอะไรอย่างนี้ มาวันนี้นะครับก็ คือมันเป็นโหมดที่ก็เล่นๆไปอ่ะ แล้วก็ คือสามารถหลับได้กลางการเล่นเลยอ่ะ ถ้าแบบเล่นดึกๆอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรมันน่าเบื่อมันแบบ อึมอึมเอยเอย ก็เล่นไปแล้วแบบ คือบางที จะแบบอะไรอ่ะ จะต้องออกเป็นคนแรกแล้วก็ยังรู้สึกว่าง่วงเลยเบื่อเลยว่าเมื่อไหร่จะออกวะอะไรอย่างงี้ <coughs> แล้ววันนี้นะครับ อย่างที่โจบอกไว้ว่า เราจะมาเมาส์กันเล่นกันไปแล้วก็เมาส์กันไป เรื่องของนางงาม พอดีมีพี่คนที่เขาแบบดูนางงามเขามาเล่าให้ฟัง ผมปกติผมก็ดูไหม ผมก็ดูผ่านๆ แล้วประมาณ 3-4 ปีก่อนก็เริ่มดูแบบดูจริงจังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ปีที่แบบ โอ้โหตื่นเต้นดูจริงจังเลยปีอะไรนะ ปีหลังจากแอนชิลีอ่ะ ปีหลังจากแอนชิลีอันนั้นคือดูเลยว่าเฮ้ยแต่ละรอบเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ปีแอนนาเสือมั้ง คือถ้าโอ้ยแต่แบบ แต่ละรอบมันจะมีโจทย์ยากๆเดินบน ทาง เดินบนทรายเดินบนแบบ ทางที่มันแบบลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยโจทย์แบบโอ้โหมันดู The Face แหละตอนนั้นน่ะโอ้โหเดินว่าแบบใครจะถลายไหมใครจะแบบ ใครจะเดินอะไรยังไงโอ้โหแต่ละคนก็คือเดินกันดี ไม่ได้เหมือนนางงามปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย คือปีนั้นน่ะเดินกันแบบเดินไม่ห่วงอ่ะ เดินกันไม่ต้องห่วงเลยอ่ะเดินแข่งกันเดินจริงๆ ไม่ได้เหมือนปีนี้ที่เดินแล้วก็เอ๊ะ คือประหม่ากล้องหรือยังไงใส่บิกินี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยปีนี้มัน ยังไงก็ไม่รู้ผ่านๆอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้ดู ตอนหลังผมก็ไปดูช่อง recap <coughs> คือต้องเข้าใจนะครับช่อง recap เนี่ยมันมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกเนี่ยก็คือช่อง recap ที่ เรียกว่า เป็นแฟนนางงามของใครของมัน แฟนนางงามจำพวกนี้ อย่างช่อง ที่อเมริกาหรือว่าช่องประเทศไทยช่องดังต่างๆเนี่ยเขาจะมีแฟนคลับของเขา และเขาก็จะแบบ อวยแต่แฟนคลับเขา แล้วกดคนอื่นกดคู่แข่งคนที่คิดว่าเด่นกว่าก็จะกดกดกดอุ้ยเดินก็ไม่ดีชุดก็ไม่ดีหน้าก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีก็คือกดทุกอย่าง แล้วก็จะมีแฟนคลับอีกประเภทหนึ่งซึ่งแฟนคลับ ประเภทที่2เนี่ยคือแฟนคลับทั่วไปที่อะ ชอบดูนางงามแต่ดูอย่างแบบ ใครดีก็ว่าดี บุ๋มปนัดดาว่าดีก็ว่าดีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเดินไม่ดีก็คือเดินไม่ดีเขาจะวัดตามหน้างานเลยว่าโอ้ถ้าเดินไม่ดีอย่างนี้ก็ไม่น่าได้มงและอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนเนี้ย คนที่บอกเป็นแฟนนางงามที่เป็นประเภทที่2เนี่ยที่เป็นแฟนนางงามเฉยๆอ่ะที่ไม่ได้เป็นแฟนนางงามที่เป็นแฟนคลับอ่ะ เขาก็จะรู้สึกมาบ่นว่าเอ๊ะ ทำไมทีมนั้นทีมนี้มันจะแบบ พูดบัฟกันอ่ะพูดแบบบัฟกันประมาณว่า แบบ คืออันเนี้ยผมอะฟังมาแต่ผมไม่ได้เข้าใจรายละเอียดเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ตั้งใจดูแต่ผมก็ผ่านๆว่าอ๋อนี่มันรอบแบบ ผมก็ตกใจว่า มันจะได้คนมงกันแล้วอ่ะผมว่าฮะ prelim แล้วเหรอฮะมันผ่านรอบสำคัญมาแล้วเหรอฮะมันคือมันฮะฮะฮะแบบ วันพรุ่งนี้แล้วเหรอวันนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่ะมาคุยหน่อยมันก็อัดอั้นว่า การดูนางงามมันไม่สนุกแล้วเพราะว่า คือบางทีคนเราดูไปเราก็จะดูคนที่เก่งที่สุดมันเหมือนคัดกรองอ่ะเหมือนเอานางงามเหมือนเอาหินมาคัดกรองอ่ะแล้วก็กรองกรองกรองให้มันให้ก้อนกรวดมันออกไปแล้วเหลือแต่เพชรอยู่ในกระชอนนั้นอ่ะ แล้วทีเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่า บางคนน่ะเป็นแฟนคลับของก้อนกรวด ก็จะพยายามด้อยค่าเพชรอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะผมฟังแล้วผมก็ฟังเสร็จอ่ะหลายๆครั้งผมก็แอบไปดู แบบ <coughs> ดูเกมไปด้วยนะฮะเกมก็เอื่อยๆไปตามสไตล์ แล้วก็ <coughs> คือมันเอื่อยแบบมันไปเรื่อยๆจนแบบจนมาเมาเรื่องนางงามได้ดูดิ แล้วทีเนี้ย ผมก็รู้ว่า พอเรารู้สึกว่านางงามคนนี้เดินดีนางงามคนนี้เดินไม่ดีถ้าเราวิเคราะห์วิจารณ์เมื่อไหร่มันจะมีแฟนคลับของนางงามที่เดินไม่ดีออกมาปกป้องแล้วก็มาด่ามันทำให้แฟนคลับ ไม่ใช่แฟนคลับสิคนที่เป็นแฟนนางงามทั่วไปอ่ะ มันจะไม่วิพากษ์วิจารณ์แหละเพราะไม่อยากมีปัญหา เมื่อไม่อยากมีปัญหาก็จะถอยออกมาจากการดูเนี้ยมันเหมือนประมาณว่า ไม่สนุกก็ไม่ดู อันนี้คือคนที่เป็นแฟนนางงามที่ไม่ใช่แฟนคลับอ่ะ ผมอาจจะรู้จักแฟนนางงามที่ไม่ใช่แฟนคลับอ่ะ แทบเรียกว่าทั้งหมดอ่ะ แฟนนางงามที่ไม่ใช่แฟนคลับ อย่างผมดูช่อง ช่องคุณขอเอ่ยชื่อแล้วกันว่าผมชื่นชมช่องนี้ก็คือคุณเอ็ดดี้ ช่องคุณเอ็ดดี้อ่ะผมก็ฟังผมจะฟังแบบ เปิดผ่านๆนะดูแบบอวยลิซ่าแล้วก็อวยอวยเราก็อวยอยู่แล้วพอมีนางงามแล้วก็ฟังผ่านๆไป กลายเป็นว่า เขาก็พูดเหมือนเขาก็เป็นกลางอะที่ว่าใครดีใครไม่ดีก็พูดตรงๆ มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบอะเพราะว่าแฟนคลับที่เขาแบบนางงามของฉันเดินไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแทนที่อันนี้วิธีเลยนะที่ผมคิดอะแทนที่เราจะไปด้อยค่าคนอื่นอะการด้อยค่าคนอื่นไม่ทำให้ตัวเราเองสูงขึ้น คือถ้าอยากทำให้แบบคุณภาพนางงามของที่คนที่เราเชียร์มันดีขึ้นอะทำไมไม่ไปบอกนางงามของเราให้มันเดินดีขึ้นวะ ทำไมไม่บอกนางงามของเราให้ยิ้มเห็นฟัน อะไรอย่างเงี้ยพอยิ้มแบบมันมีนางงามคนหนึ่งที่ผมฟังเมื่อคืนเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยนางงามคนเนี้ยยิ้มไม่เห็นฟันแต่ทีมแกร่งมาก แต่อีนางงามคนเนี้ยยิ้มไม่เห็นฟันแล้วรอบ prelim ที่ผ่านมาเดินไม่ดีอีก เดินไม่ดียิ้มไม่เห็นฟันพอการยิ้มไม่เห็นฟันเนี่ยมันแย่ตรงไหน มันพูดมันแสดงออกถึงความไม่มั่นใจ การเป็น introvert หรืออะไรสักอย่างที่แบบพอยิ้มไม่เห็นฟันมันเป็น introvert อย่างเงี้ยเพราะเราเคยเป็นมาก่อนเป็นเด็กที่โดนรังแกแล้วเราจะยิ้มแบบยิ้มเมียนปากไม่กล้ายิ้มเห็นฟันในขณะที่เพื่อนที่เป็นแบบ over acting อ่ะที่แบบเป็นเหมือนแบบ เป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้แบบกล้าแสดงออกไปซะทุกกิจกรรมอ่ะมันจะยิ้มจนเห็น32ซี่เลยอ่ะเราก็เลยเข้าใจ เราเข้าใจเลยพอเราฟังมา เราก็เลย นึกภาพออกเลยว่าการที่นางงามยิ้มไม่เห็นฟันเป็นยังไง มันแสดงออกถึงความไม่มั่นใจไม่เปิดเผยตัวตนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพอมันไม่เปิดเผยเราไม่รู้จักตัวตนลึกๆอ่ะมันไม่รู้เลยว่าคุณมีความสามารถอะไรคุณมีความ ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นดีแค่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอการประกวดใหญ่มันจะต้องไปประกวด เจอกับหลายๆคนถ้าคุณไม่แกร่ง คุณ ยิ้มไม่ได้คุณใส่หน้ากากไม่เป็นอ่ะ ขอยกตัวอย่างปีฟ้าใส ฟ้าใสเป็นนางงามที่ ยังไงก็ตามผมก็ยังว่าเขาสมควรได้มงปีนั้นแต่ด้วยลึกๆอ่ะผมก็พอรู้มาในเรื่องของการเมืองการปกครองการเป็นทุนนิยมที่เงินยัดเงินยัดเงินหนาหรืออะไรยังไงปีฟ้าใสอ่ะผมขอเมาส์นิดนึงย้อนไปปีนั้นน่ะจริงๆอ่ะคนที่ได้มงอ่ะมันควรจะเป็นเม็กซิโก เพราะเขายัดไว้แล้วแต่บังเอิญว่าเม็กซิโกปีนั้นนางงามมันไม่ได้เตรียมตัวปีถัดมาเม็กซิโกก็เลยมง ปีนั้นน่ะ คือนางงามเข้าหลุดเข้าไปที่3อ่ะทั้งที่ทำแย่กว่า อี10คนที่ตกรอบไปอ่ะ คือแบบพอตัวเองได้ที่3คือเหลือหลาเหลือหลาแล้วแบบ คุณปีนั้นน่ะได้ดูเพราะทุกคนคนไทยเชียร์กันทั้งประเทศ แล้วกลายเป็นว่า
What doesn't kill me
ได้ดูย้อน หลังนะไม่ได้ดูสดนะ
makes me even stronger.
ก็แบบ คือ คุณที่เขาผู้ชายใส่สูทที่เขามามอบแบบสายสะพายเงี้ยต้องแบบ ควงแขนแล้วเดินลากออกไปอ่ะคือ ผมรู้เลยว่าโอ้โหมาได้ไกลขนาดนี้ทั้งที่ตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้อ่ะแสดงว่ามันต้องแบบมีนอกมีใน แล้วรอบ3คนน่ะคือ5คนน่ะตัดฟ้าใสออกไปดันเหลือกระดูกอีกชิ้นหนึ่ง แล้วรอบ3คนน่ะกระดูกชิ้นใหญ่ที่สุดเลยคือซาวแอฟ ซาวแอฟอ่ะตอบแบบ ตอบคนปรบมือกันทั้งโฮอ่ะ และถ้าตอบแบบนั้นแล้วเม็กซิโกได้มงอ่ะ มันจะยิ่งแบบ ยิ่งตอกย้ำความแบบ ความโป๊ะอ่ะก็เลยแบบต้องยอมให้เซาแอฟได้ไปในปีนั้น แล้วปีนั้นน่ะก็ได้รู้ข่าวในเรื่องของ เขาทำอะไรกันอ่ะ นี่ข่าวลือข่าวเสียงเล่าอ้างมานะว่ามันมีเรื่องของที่เขาเว็บพนันน่ะทุกเว็บอ่ะมันจะตีโพลเลยว่าไทยแลนด์ได้ที่หนึ่ง แล้วเขาก็แบบ เจ้ามือก็เห็นแล้วว่าคนก็เทไปที่ คือปีนั้นมัน เงินในเว็บพนันมันเยอะมาก แล้วเขา เจ้ามือเขาก็แบบอาจจะแบบนิดนึงอ่ะ คุณแบบ พรคำล่าเจ๊แบบเจ๊พรคำล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาไปค่าแบบค่ากฐินผ้าป่าอะไรอย่างนี้แล้วมันทำให้แบบปีนั้นน่ะเจ้ามือเว็บพนันน่ะรวยทุกเจ้าเลย เพราะคุณแบบพรคำล่าเขาก็แบบ เซิร์งหมอลำไปแบบอุ้ยได้แบบได้ผ้าได้กฐินมากองนึงได้ผ้าป่ามาอีกกองนึงโอ้โหได้หลายกองเลยก็เซิร์งไปเซิร์งไป เหมือนคนไม่ฉลาด แต่นั่งนับเงินน่ะนึกออกไหม แบบคือเงินมันหาไม่ได้จากในกองแล้วว่าแบบ ค่าสปอนเซอร์คนดูอะไรมันลดลงมัน drop มันก็มีช่องทางอื่นที่มันอาจจะไม่ได้ใสสะอาดขาวอ้วนจั๊วอะไรเงี้ย ซึ่ง คือปีนั้นน่ะผมยกตัวอย่างเพราะว่าเป็นคนที่หนึ่งคือเดินดี
What doesn't kill me makes me even stronger.
มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นค่อนข้างดีต่อให้เราจะรู้ข่าวว่าแบบเฮ้ยเขาแบบ มีข่าวเสียอะไรต่างๆก็ตามว่าแบบเฮ้ยไปนั่นนี่นั่นนี่เราก็จะรู้ข่าวรู้อะไรกันแต่เราก็ยังเชียร์เพราะว่ามันคือตัวแทนของคนไทย แล้วทีเนี้ย เป็นนางงามที่เราก็ดูรู้เลยว่า ไม่ว่าจะแต่งยังไงก็ยังสวยต่อให้แบบกองแบบออกจะแต่งแย่ยังไงเขาก็ทำให้ตัวเองดูสวยดูมั่นใจในการแต่งที่แบบแต่งหน้าแบบ แต่งหน้าเป็นปลาหมอสีเขาก็ยังมั่นใจและยังสวยได้ ถามว่ามงได้ไหมก็มงได้ไม่ซีเรียสเลย ความ คนทั้งโลกเขาก็มองว่ามงอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็สร้างตำนานไป แต่พอมาเปรียบเทียบกับปีเนี้ย ที่นางงามมันความมั่นใจมันน้อยลงแต่อีพวกที่มั่นใจเกินนางงามเลยก็คือแฟนคลับ ที่เป็นแฟนนางงามที่เป็นแฟนคลับเลย ทีมใหญ่ทีมโตทีมคนรวยทุ่มโหวตอะไรอย่างเงี้ย คือทีมอะไรต่างๆเนี่ย มันผมรู้สึกว่าจากที่ฟังที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ ผมรู้สึกว่าอีบรรดาทีมใหญ่ทั้งหลายอ่ะ พยายามเล่นเกมในการด้อยค่านางงามคนอื่น แทนที่จะ ดูว่าตัวนางงาม ของฝั่งตัวเองด้อยยังไงแล้วไปพัฒนา มันเลยกลายเป็นโชว์ที่แบบ แย่ไปเลยอ่ะแต่ละคนที่เป็นตัวเต็งคือเดินแบบ ที่เขาบอกว่าเดินเดินเดินไม่ดีเลยเดินกันแบบเดินไม่มั่นใจคนที่แบบ แฟนคลับก็เชียร์มงแน่มงแน่มันมีอยู่ประมาณไม่กี่คนหรอก แต่เชื่อไหม ผมจำใครไม่ได้เลยผมจำชื่อได้คนเดียวคือโอปอ ผมคือคนที่ดูผ่านๆ ปีที่แล้วผมก็ดูผ่านๆ แต่ผมรู้เลยว่าปีที่แล้วเหมือนกันเลยทีมเดียวกันเลย ทีมใหญ่ที่พยายามกดอีกฝ่ายพยายามแบบ คือบัฟนางงามฝ่ายตัวเองอะไม่เท่าไหร่แต่ ไปแบบด่าไปด้อยค่ารวมถึงอินฟูทั้งหลายใน YouTube อะ ก็ไปด้อยค่านางงามอีกฝ่าย ฉันเชียร์คนนี้และอีนี่เหรออุ้ยไม่สวยแต่งอะไรอะไรก็ด่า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  แล้วแบบ คือในตอนนั้นน่ะผมก็ดูว่าผมสงสารเนาะนางงามที่โดนด่าเนี่ย ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าถ้าเอ่ยชื่อปุ๊บเราก็จะรู้ว่าแฟนคลับนางงามอีกฝ่ายเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ในปีนั้นน่ะ ทั้งปีเลยนะผมมารู้จักอยู่3คน คือด้วยความที่ว่าเขาดังเขามาจากเฟซอะไรเงี้ย3คนที่รู้จักเลยคือ1วีนา2เจสซี่3แอนโทเนีย เชื่อไหมว่าผมตั้งแต่ต้น <coughs> ตั้งแต่เริ่มการประกวดเนี่ยผมรู้จักอยู่3คน แล้ว3คนเนี้ย ก็เข้าไปยืน แบบ ยืนรอรับมงกัน3คน แล้วผมก็คือเราไม่รู้จักใครเลยอ่ะ เราดูผ่านๆแล้วเราก็เห็นว่าเขาก็เดินเดินเดินกันยิ่งอีรอบเดินประชันน่ะผมก็ดูย้อนหลังแค่คู่วีนาแล้วผมก็ไม่ดูคู่อื่นผมก็รู้สึกว่ามันก็เด่นแค่คู่นี้คู่อื่นมันก็เราก็ไม่ได้ดู แล้ว ผมก็จะได้ยินข่าวมา
To me.
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาจะพี่คนนี้แหละพี่คนที่ชอบมาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกเขาไม่ดูแต่เขารู้ทุกรอบเลยว่าเนี่ยรอบนี้นะโอ้ยคนนี้มันเดินแย่นะอีตัวเต็งมันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่ดูนะโอ้ไม่ได้สนใจไม่ดูแต่โอ้โหเล่ารายละเอียดยิบเลยเราก็แบบเราก็สนใจจากที่พี่เขาเล่าอ่ะเพราะเวลามันเมาส์กันมันสนุก เชื่อไหมว่าการคุยเรื่องนางงามกับแฟนนางงามสนุกกว่าการดูนางงามอ่ะ คือดูนางงามอ่ะน่าเบื่อมากเลยแต่การเมาส์เรื่องนางงามอ่ะโคตรสนุก ผมก็นั่งผมก็เลยแบบสนใจจากการที่ฟังพี่เขามาพูดให้ฟัง คือมันสนุกกว่าการนั่งดูถ่ายทอดนางงามว่าคนแต่ละคนเดินเป็นยังไงอะไรยังไง มัน คือการประกวดบางทีมัน ความสนุกมันดันเป็น ในเรื่องของไม่ใช่การประกวดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นยังไงผมก็คงหนีไม่พ้นการ ฟังแบบ เขาเรียกว่าฟังข่าวคราวนางงามแน่นอนเพราะว่า เวลามีพี่เขามาเล่าให้ฟังอ่ะมันจังเลย บางทีพี่เขาพูดชื่อนั้นชื่อนี้ออกมาผมก็ไม่ได้รู้จักหรอกแต่ผมก็รู้สึกว่าเราจำไม่ได้หรอกทุกวันนี้เรา ล่าสุดนี่จำได้ชื่อได้คนเดียวคือโอปอ มารอลุ้นเลยว่าผมจำชื่อโอปอได้คนเดียวเนี่ยโอปอจะหลุดเข้าไป5คนไหม3หรือ2หรือจับมือหรืออะไรไหมต้องดูเลย เพราะปีนี้ผมก็จำโอปอได้คนเดียวปีที่แล้วอ่ะคือผมจำได้3คนวีนาเจสซี่ แอนโทเนีย ก็ยืนกันอยู่บนเวที3คนผมไม่ได้ดูรอบอื่นเลยผมดูย้อนหลัง พอรู้ว่าใครได้มงปุ๊บผมก็เข้าไปดูย้อนหลัง ดูย้อนรอบที่มัน3คนเลยตอบคำถาม3คนแล้วก็ใครได้ที่3ใครจับมือได้ที่2ได้ที่1ทั้งการประกวดอะผมดูอยู่เท่านั้นน่ะ คือดูเท่านั้นจริงๆดูแค่2รอบ
I do what I want to do.
เลยรอบแรกก็คือรอบที่แอนโทเนียเดินคู่กับวีนา รอบที่2ก็คือดูรอบมงเลย3คนยืนกันบนเวทีนี่คือการดูแบบดูจาก การประกวดจริงๆอ่ะนอกนั้นก็คือ ฟังทุกวันมันมีอะไรมาให้ฟังทุกวัน เนี่ยประกวดมา15วัน10กว่าวัน15วันอ่ะ ผมได้ฟังเรื่องนางงามทุกวัน แล้วมันจะมีอะไรมาเล่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อคืนเขาประมวลผลเลยว่านางงามตัวเด่นๆเลยอ่ะ แล้วก็ทีมแบบทีมแรงๆเลยเขาว่าแรงสำหรับผมเนี่ยคือร้ายแรงเลยนะเข้าขั้นร้ายแรงเลยคือไม่ใช่ว่า แบบทำให้นางงามของตัวเองเด่นจนล้ำหน้าคนอื่นมันไม่ใช่คือ สร้างข่าวสร้างกระแสกดนางงามคนอื่นอย่างรุนแรงด้วย แล้วมันไม่ใช่จังหวัดเดียวจังหวัดใหญ่ 2-3 จังหวัดเลย ที่แบบ เล่นเกมสกปรกแบบนี้ผมพูดเลยว่ามันคือเกมสกปรก นะการประกวดนางงามอ่ะเราอยากดูการประกวดสวยงามไม่ได้อยากดูสงครามนางงาม ตอนนี้แฟนคลับนางงามที่เป็น แฟนนางงามที่เป็นแฟนคลับอ่ะ ที่เป็นบ้านด้อมต่างๆมันสาดโคลนใส่กันจนมีความรู้สึกว่ามันคือสงครามที่นางงามอาจจะได้รับผลเสียไม่มีใครด่าแฟนคลับนางงามหรอกผลมันก็จะไปตกที่นางงามว่าโอ้โหฉันหมั่นไส้อีนางคนนี้มากเลยเพราะอะไรเพราะอีแฟนคลับแม่งแบบเลวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรารู้สึกว่าเราแบบ เราสงสารนางงามที่โดนด่าเยอะและเราก็ไม่เห็นด้วยกับแฟนนางงามที่เป็นแฟนคลับจังหวัดอ่ะที่แบบ ไปแบบด้อยค่าคนอื่นเพราะมันก็ไม่ได้ทำให้นางงามจังหวัดตัวเองเดินดีขึ้นเลยดูรอบ prelim ดิ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ดู แต่ต้องมาฟังทุกวันที่เขาเมาส์ทุกวันผมก็รู้สึกว่ามันสนุกตรงแค่ว่าฟังคนอื่นฟังแฟนนางงามที่เป็นแฟนนางงามเฉยๆอะเล่า ฟังแล้วมันสนุกเขาจะออกรสออกอารมณ์กว่าผมเยอะอะ ผมก็อันนี้คือฟังจากที่พูดมาเนี่ย15 วันกว่าเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันจะหาคนมงแล้ว นิดหนึ่งขอพูดสักนิดหนึ่งก่อน คือแบบเมาส์ก่อน ให้มันแบบหายคันปากเพราะไม่รู้เลยว่าคนที่แบบ จำชื่อได้อยู่คนเดียวอะผมจำโอปอได้อยู่คนเดียวเพราะผมจำได้ว่าเอ้ยโอปอเป็นดาวรุ่งดาวเด่นเลยปีแอนนาเสือแล้วกลับมาใหม่ โดนด่าเละเทะอะคนที่โดนด่าเละเทะแหละคือคนเนี้ย แล้วคนอื่นก็คือลุมด่า แล้วมันจะมีจังหวัดที่แบบจังหวัดใหญ่อีกหนึ่งจังหวัด ที่ <coughs> สร้างความเลวร้ายตั้งแต่ปีแอนโทเนีย แล้วปีนี้ก็ยัง มีดีกรีความเลวร้ายอยู่ ด้อยค่าคนอื่น กันถี่ นางงามตัวเองก็คือเดินไม่ดีเอาพูดตรงๆสวยแต่เดินไม่ดีแล้ว อีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดทางภาคอีสานผู้โหวตเยอะ นางงามเป็นอะไรอ่ะที่เขามาเล่าให้ฟังบอกว่า นางงามเป็น โรคสมาธิสั้นแล้วก็บอกหายแล้ว แล้วก็ยังเป็นอยู่ เขาบอกว่าเขาบอกเขาไม่ได้ดูแต่เขาดู อากัปกิริยาบนเวทีอย่างละเอียดอะผมงงมากผมก็ไม่กล้า แย้งเขาเพราะกำลังสนุกเขาก็เล่าบอกว่า เนี่ย บนเวทีนะพี่เห็นเลยแบบเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็สวยแล้วมันมีความรู้สึกว่าสมาธิสั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือน ไบโพล่าเล็กๆอ่ะคือ ยังอยู่ในอารมณ์นึงอ่ะมันเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยอ่ะทั้งที่ควรจะแบบนิ่งแล้วเรานิ่งต่อไม่ได้หรอแล้วเขานิ่งต่อหรือนิ่งต่อไม่ได้มันก็ต้องอยู่ๆก็ยิ้มอยู่ๆก็มันจะมีผลต่อการตอบคำถามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้เขาบอกว่า มีคนหรือแฟนนางงามหรือใครไม่รู้ฝั่งนั้นน่ะที่เขาเริ่มให้เหตุผลทางป่วยทาง อาการป่วยเนี่ยออกมาเพื่อเรียกคะแนนสงสารหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขาได้คะแนนสงสารเขาจะไปสู้กับใครได้ เขาจะไปสู้กับ คือถ้าไม่หาคนแข็งแกร่งจริงๆอ่ะเขาจะไปสู้กับใครได้ พวกคุณกำลังทำให้ นางงามกลายเป็นไข่ในหินหรือเปล่า นางงามมันกลายเป็นว่านางงามที่ฝ่าฟันที่สุดอ่ะ คือคนที่รอด เพราะว่าเจอคนเลวมาเยอะพอไปเจอนางงาม นานาประเทศก็รับมือได้หมด พูดตรงๆเลยยกตัวอย่างเลยแอนโทเนีย เจอแฟนนางงามแฟน toxic แฟนคลับนางงามอ่ะเยอะมาก พอไปที่นู่นอ่ะ กลายเป็นคนที่ใครๆก็กลัว ผมจำได้เลยว่าที่แบบเขาเชิญ5คนน่ะแล้วขึ้นไปแบบอะไรอ่ะ ขึ้นไปที่แต่งชุดแบบแต่งชุดสุภาพอ่ะแล้วก็ไป แบบขึ้นไปเข้าหาใครนะประธานาธิบดีหรือใครอ่ะนายกของทางประเทศเขาอ่ะเดินออกมาเหมือนประธานาธิบดีหญิงเลยอ่ะ คือแบบโอ้โห ออร่ามันออกจริงๆคนมันผ่านวิกฤตมาแล้ว มันสามารถรับมือได้ทุกอย่างอ่ะ มันก็ต้องขอบคุณด้วยที่แฟนคลับ toxic อ่ะ ทำให้นางงามแข็งแกร่งแต่มันจะเจอนางงามที่หลุดออกไปได้แบบนั้นสักกี่คน ถ้าเกิดนางงามมันยอมแพ้ไปอ่ะเราก็จะไม่ได้นางงามแบบนั้นอีก มันเหมือนกับ บททดสอบที่คุ้มค่าหรือเปล่า ไม่รู้มันคุ้มไหมที่แบบ ก็นี่ไงก็ช่วยฝึกไงแบบแฟนนางงามเลวๆมีแฟนนางงามเลวๆเอาไว้ช่วยฝึกนางงามให้แข็งแกร่งไง แล้วมันจะมีนางงามอีกกี่คนน่ะมันจะมีนางงามแข็งแกร่งได้สักกี่คนกันวะ มันจะแบบ เพราะเดี๋ยวนี้มันนางงามมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนน่ะนางงามเดี๋ยวนี้มันเหมือนเด็กหัวอ่อนน่ะ เมื่อก่อนมันแบบ ด่าไปเหอะ นางงามมันก็ถ้าไม่ตอบกลับก็เชิดใส่อะอะไรอย่างเงี้ยนางงามสมัยก่อนมันแข็งแกร่งมาก แต่ละคนมันมั่นใจมันแบบมันต้องมาพร้อมความแบบ คือแต่ละคนมันลำบากมาก่อนอะมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ถูกประเคนความสบายแล้วเอาเข้ามาประกวดเป็นลูกหนูอย่างเงี้ย ทีนี้ยอมรับเลยว่าเหมือนนางงามที่เป็นแบบ ตอนอยู่กับแฟนคลับก็แกร่ง แต่พอออกไปโชว์เดี่ยวๆอ่ะ มันหาความเด่นไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนกับสวยแต่อ่ะแล้วจังหวัดอื่นไม่สวยหรอก็สวยกันหมด แล้วทำไมมันไม่สู้อีจังหวัดที่เป็นจังหวัดรองก็ยิ่งไม่สู้ เนี่ยผมจำชื่อใครไม่ได้เลยแม้แต่อีฝั่งภาคอีสานที่โหวตเยอะเป็นอันดับหนึ่ง โหวตเยอะแล้วมันจะยังไง คือคุณจะไปทุ่มโหวตสู้ในสมมุตินะถ้าโหวตเยอะแล้วได้ที่หนึ่ง คุณต้องไปโหวตต่อในนานาชาติอ่ะคุณจะไปสู้กับคนทั้งโลกอ่ะ
Give a damn if the world is against me.
มันจะมีล้มละลายกันไปข้างหนึ่งอ่ะผมพูดตรงๆผมก็มีความรู้สึกว่าโดยรวมๆอ่ะ ก็มาเมาให้ฟังเพราะมันก็อัดอั้นอยู่แล้วเราก็ฟังทุกวันทุกวันเราก็รู้สึกว่า คือเราก็รู้สึกถึงว่าอยากได้ความยุติธรรมแต่ทำไมคนเลวถึงยังอยู่ใน สังคมอย่างเปิดเผยได้การบูลลี่ยังอยู่ทั้งที่เวทีนางงาม เราแอนตี้บูลลี่แต่แฟนนางงาม คือตัวบูลลี่อย่างเงี้ย มันแย่อะมันทำให้การประกวดนางงามเป็นสงครามนางงาม เป็นสงครามที่ มีกองทัพคอยสู้กันสาดโคลนใส่กันด้อยค่ากัน ทำให้นางงามตัวเองอ่ะ กลบข้อด้อยแล้วพัฒนาให้หนึ่งคือมันเดินดีสองคือมันพูดดี สามคือมั่นใจ เพราะทุกคนมันสวยหมดมันขาดเลยเดินไหนดีอ่ะรอดูจากไมค์ จะมีใครช็อตใครตายหรือตอบคำถามแบบ ตอบคำถามวนในอ่างอ่ะมันจะมีไหมเดี๋ยวจะดูเลยอีจังหวัดใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ไม่ดูสดด้วย <laughs> จะรอดูจากผ่าน recap เอามันดี และจะต้องดู recap ที่แบบ อย่างปีที่แล้วอะ recap ที่ดูแล้วมันที่สุดนะคือ recap แฟนคลับของอีแบบ อีคนที่ไม่ได้มงอะ
The inevitable.
แฟนคลับแรงๆที่ไม่ได้มงอะแล้วต้องมา recap ว่าการประกวดจบไปแล้วฉันจะพูดอะไรต่อแบบแฟนคลับแบบเหมือนกับนางงามที่ตัวเองเชียร์ไม่ได้มงแล้วต้องมาพูดอะ นั่นน่ะ เป็น recap ที่มันมากเป็น recap ที่เรียกว่าอ่ะมึงจะพูดยังไงอ่ะ แล้วหลายๆช่องอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าเขาได้มงกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือตามด่าคนมงอ่ะว่าไม่สมควรไหมเอ๊ะสมควรไหมเอาไปเปรียบเทียบสมควรไหมไม่สมควรไหมเอ๊ะอะไรยังไง คือเปรียบเทียบอยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นอาทิตย์เลย เป็นเดือนเป็นเดือนเลยหลายๆช่องอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่า อีคนเหล่านี้แหละมั้งที่ทำให้คนที่เขาดูนางงามเฉยๆอ่ะ ถอยออกมา อย่างผมอ่ะดูนางงามเฉยๆผมก็รู้สึกว่าใครเด่นเราก็จะ เหมาะสมให้คนนั้นได้มงแล้วเราก็จะเชียร์ต่อไป ถ้าเขาทำไม่ดีเราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีคนมงคนอื่นที่มันเหมาะสม ไม่ใช่ว่า คนที่ฉันเชียร์มันไม่เหมาะสมสักอย่าง แต่ต้องได้มง สอบคณิตอ่ะเราหาคนทำถูกข้อทุกข้อ ไม่ใช่เราหาคนสวย ที่ทำคณิตได้แบบ 50-50 แล้วจะต้องได้ที่หนึ่งเข้าใจไหม การประกวดนางงามก็เหมือนกัน ไม่ใช่หาคนแฟนคลับเยอะต้องหาคนที่ มันได้ที่หนึ่งอ่ะ คนที่มันได้ที่หนึ่งอ่ะเหมือนแบบมันคือการสอบอ่ะ เดี๋ยวตอนเนี้ย <coughs> ก็จะมารอดูว่าใครจะได้ อย่างย้ำสุดท้ายนะฮะว่าปีนี้ผมจำชื่อได้คนเดียวเลยคือโอปอเพราะว่าเขาเคยมาแล้วเขาก็ติดแบบรอบที่แบบคุณลีน่าจังเขาพูดเลยคนนี้สวยอย่างเงี้ยเราจำได้เลยอ่ะตอนนั้นยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันเพราะเราจำหน้าเดิม ของเขาไม่พูดตรงๆแต่หน้าใหม่ผมก็ไม่รู้เลยต่อให้ผมดูนางงามโดยที่ไม่บอกชื่อผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นโอปอแต่รู้แค่ชื่อ ผมพูดตรงๆเลยผมไม่รู้ด้วย โอปอหน้าตาตอนนี้เป็นยังไง นางงามอ่ะทุกคนเลยที่ผมพูดมาไม่รู้ชื่อไม่รู้หน้าเลยผมรู้แต่ว่า เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่าพี่เขาก็แบบเล่าให้ฟังมันๆมาก ผมก็แบบโอ้โหผมเก็บมาแบบ10วัน15วันเนี่ยผมก็อยากจะมาเล่าอยากจะออกมาอัด ระบายความอัดอั้นบ้างนะผมก็รู้สึกว่า ก็รอลุ้นว่าอีกคนที่เราจำชื่อได้อยู่คนเดียวอ่ะคือโอปอ จะเข้าไปถึงรอบไหน10คน5คน3คน2คนจับมือหรือได้ถึงเท่าไหร่ นะครับผมเพราะว่าปีที่แล้วคนที่จำได้3คน เข้ารอบยืนกันหมดทุกคน จำได้แค่3คนจริงๆวีนาวิกกี้แอนโทเนียปีนี้จะมารอลุ้นนะครับผม ก็ จะรอดูแฟนคลับหลังจากประกวดก็จะรอดูแฟนคลับพวกแอนตี้นางงาม คู่แข่งด้วยว่าเขาจะคุยอะไรยังไงกันปีนี้ไม่ได้ดูเลยมันไม่สนุกมัน toxic มาก
That was a breeze.
ดูแล้วมันเครียดดูแล้วมันรู้สึกว่าแบบ เราจะดูเรื่องเครียดทำไมวะ ดูละครตบตีก็เบื่อจะตายอยู่แล้วต้องมาดู toxic นางงามอีก ก็ ชนะด้วยนี่ได้ที่1นะจบสวยก็เมาส์ไปดิ เล่น คือเล่นโหมดเนี้ย ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ไปกินข้าวก็ได้นี่มานั่งเมาส์นางงามได้อยู่เกือบครึ่งชั่วโมงยังได้เลยโหมดนี้เป็นโหมดที่เรียกว่า อยากเล่นเกมแต่ก็ยังอยากทำงานไปด้วยอยากทำอะไรไปด้วยเนี่ยสามารถเล่นโหมดนี้ได้เลยครับผม